EUBL EUBL อิตาลี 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 เอ้ย สวีเดน อ้าว อะไรมาเนี่ย อือหือ อืแตก เอ้ย ยังได้อยู่ ถือมันยังไม่ร่วง มา โอ้โห เออ hell no มา2ตัว เข็มใหญ่ เข็มใหญ่ต้องรอนู่นเลย แรงถัดไป ก็ได้ใช้อยู่ละ เข็มเล็กมันห่วย ไม่เจาะ คือมันเขียนว่าเจาะดีมากเลย ว่าเจาะ300กว่า แต่พอไปเล่นจริงๆ โคตรเน่าเลย โคตรกากเลย ผิดหวังจัดอะเจาะ300กว่า แย่กว่า 55A เสียงขวาเพื่อน โอเค แหว แหว ปืน นะ <laughs> มันการันตีพวกไอ้พวกจิ๋วๆนี่ไปหมดเลย แต่พวกที่มีเกาะพวกนั้นก็ไม่ยิง <laughs> ไม่สู้นั่นเอง อุ้ย อู้ เอาตาย ไปห้าวกับไอ้นั่น คิดผิดละ ไปห้าวกับไอ้ จรวด 247 ใช่หรือไม่ ไม่มีสแตมป์ความผิดหวังเลย อะไรพังวะนะ เฮ้ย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  ถ้าใครอยากไปสู้กับพี่อ่ะ ไม่มีใครอยากสู้กับพี่หรอก พี่แม่งปืดเดียว ว้าวไม่ทันละ เฮ้ยที่กูผ่านนิดเดียวไม่ ขวา ขวาตัวหนึ่ง ล้ม ในตัวเมื่อกี้ M60 อะ M อะไรสักตัวหนึ่งอะไอ ปืนจรวด เอา Oh no ซ้ายซ้ายมี ขวามีเอาขวาดีกว่า โดนยิงก็ตายช่างมัน โอ้โห เอ้ยพี่ย้ายมาแล้วพี่ย้ายมาช่วยแล้ว เชียร์ละ โอ้ย โอ้โห โอ้เสียดายเลย เฮ้ยนี่มันก็ไม่โผล่ที่อ่ะมันเล่นลิ้นอ่ะเนี่ย แปะให้ ออกมาดิ <laughs> โอ้รถไม่เด้งเนี่ย อะไร จริงๆเหรอวะฮะ ไม่อ้อมไปที่บ้านหรอ อ้อมไปตีท้ายครัว เฮ้ยไม่โดนหรอ สวยไม่โดนเฉย อะไรวะ <laughs> จะยิงให้โดนสักนัดหนึ่งโอ๊ย แล้วกูยิงไม่ตายได้ไงอ่ะ ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ตายอ่ะ เออ คืออะไรวะ What ทำอะไรผิดทำไมถึงยิงไม่โดนอ่ะ แล้วทำอะไรผิดอ่ะ เอ้า เฮ้ย ฉันคือกระสุน เดี๋ยวนี่มัน <laughs> ไอ้ เมื่อกี้มัน คือเซิร์ฟมึงเน่าอีกแล้วโอ้เซิร์ฟเน่าเฮ้ย PL 40ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเครื่องบินมันลงมาแล้วคือมันไม่ระเบิดอ่ะ เฮ้ย อันนี้ พี่ต้องโผล่อ่ะ โอ้ย48 Super ว่ะ แซบว่ะ โอ้โหผ่านแบบ ปื๊ดเลยนะ Let's go เรียบร้อย Go อะไรอ่ะเอ้ยผู้อยู่ไหนเนี่ย อู้อ๋อเออเออมองไม่เห็นเออ
ไอ้ไผ่ดาบยาว
อุ้ย ยาวนั้นเลย
ใช่
ลองแมนเลยกูคิดถึงเขาจังเลยมิสเตอร์ลองแมน
เออ คิดถึงจัด
ลอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมไม้ล้มไม้ล้มไม้ล้ม
แม น ล้มก็ล้มเซ
อืมมีตัวหนึ่ง
ปล่อยให้มันล้มไป
อยู่
มึงจะสู้ต่อหรือมึงจะล้มตามไม้
โอ้เฮ้ยเฮ้ยยิงขู่
ตายหนึ่ง หุ้ย ไม่เข้าอ่ะ พี่ชายโอ้ไม่โอเคนะพี่ชาย ไก่ปูเฮีย โตเกียว แม่งเอ้ยช่วยกูด้วย
อืม
โอ้โห
bro bro you โออยู่ไกลเกิน
ชี้ แม่ง เฮ้ยเชอร์ชิลอีกแล้ว นี่อะไรเนี่ย มึงเป็นอะไรสู้กูไหมฮะ ไงปืนแตกอะดิเอา ไอ้กระจอก โดนกู
เฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นกูเอ้ยไอ้ยาแกไม่ถูกไม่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  no no เฮ้ยไปตายเว้ย โอ้ยไอเอสไอเอสอืม <laughs> ใช่ใช่ใช่คือตรงกู
ไม่ใช่เสียงเพื่อนเหรออ๋อเพื่อนอยู่นู่นนี่หว่า
ไม่ใช่
เสียงเหมือนนายเอสเลย เครื่องยนต์โซเวียตเหรอ
กูว่าไอเอส ไม่ใช่ไอเอสที34จิบหายแล้วกูแตกอ่าเอ้ยยัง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 กูไปแล้วเอาเลย เออ
ตาย ข้างหน้าซ้ายซ้ายซ้าย MC
เอ้ยยังยังกูยังอยู่
อยู่ข้างหน้าข้างหน้านี่เออนั่นแหละนั่นแหละที่ mark อะ
ไอ้แล้ว mark แล้ว mark แล้วเอาให้หน่อยเอาให้หน่อยกูเจ็บหนักกูเจ็บหนัก เออ
ซ่อมเสียกูเสีย
thank you เอาแม่งเสียหมดเลยควัน
ถมถมไปถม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 
ผมควันเลย
ถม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 ที่ถมที่ <laughs> ถมถมของถม <laughs> เฮ้ยขวาขวา
ขวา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 หันปืนทันปะ
กูเห็นละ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 แต่มันน่าจะเห็นกูก่อนปะ เฮ้ยไม่เห็นปะอ้าวชิ้นนี้ชิ้นนี้โง่นะ
mark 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 ได้ปะกูอาร์ตี้ลง
ไม่เป็นไรกู ตรงนี้นี่ใกล้เลยใกล้เรามากเลย
โซนแม่ง
อะไรจ๊ะ ไปไป
สวย โอ้ไม่นะกูแตก
รถแว้นมาแล้วรถกล่อง พิซซ่าเดลิเวอรี่กำลังไป
ตายหมดแล้วมั้งเคดีกูเอือเรียบร้อย
เย้ แตกหนึ่ง เดลิเวอรี่พิซซ่า รถกล่อง เครื่องแรงไว้ ส่งมาที่เป็นตัวถัง MC1 เฮ้ยอย่า <laughs> ไป
อะไรวะเนี่ยมึงแว้นแล้วเหรอ
เออ MC4 ไงวันๆปืน150กระสุนมาตรฐานนาโต้
The fuck
เฮียฝั่งเอแม่ง ไม่มีเลยอ่ะคือแบบมันไม่มีเพื่อนเราเลยอ่ะ
ไม่มีเลยไม่มีใครเล่นไง
แต่กูมาแล้วไงว้า
อ้าวไอ้ที่
<laughs>
เฮียมันออกมายิงเลยอ่ะไอ้เฮีย
มันสูลู
กูได้ยินเสียงอะแต่ตัวมันอยู่ไหน
อุ้ย
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว มานี่ อืม
กูลาดเลยไม่ทันได้กินหรอกกูว่าเคี้ยวหมดเคี้ยวไวปากกระบอกสั้นเฮ้ย
อะ
ในไซส์ในไซส์ในไซส์
เออไอ้เฮียนั่นแหละ
PT76 PT76
เฮียแม่งเดินมายิงมั่วเลย
ไอ้ข้างหน้าขวาขวา
ไอ้อะไรอ่ะ
เจอแล้ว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 
ตัวเล็กๆตัวเตี้ยๆเออยิงมัน
ติดปืนติดปืนศพ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เดี๋ยวกูจะถึงจุดยุทธศาสตร์กู
อุ้ย
สวย
เยี่ยเยี่ย เยี่ย
ยิงมัน
ฟุ้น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  ไหน
เฮ้ยแม่งยิงควัน Tiger 2 ไป Tiger 1
ยิงควันนะ ยิงควันเออ ยังไงปืนใหญ่ๆมันก็ดีกว่าวะ
ที่กูยิงเจาะมันไม่ได้
<laughs> กระสุนมันห่วยอะ bro
นี่ <laughs> ที่30แล้ว เหี้ยกูเห็นมันขับซิ่งรถมา
ถอยหลัง
โอ้ยโตเกียว
ยากกว่า
เออโตเกียว
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้โหติดขาบ เออ โอ้ไทเกอร์เหรอ โอ้น่า ให้ปืนบานเลย ปืนกูบานเลยบักกี้บาน ยาอ้อ แฮ
เดี๋ยวกลับบ้านเตรียมของกันเลย
แต่มันต้อง เหลือ Tiger ตอนนี้ เย้
เหี้ยคือบินแม่งบินเล่นบนหัวกูไม่รู้ว่าเสียงเหี้ยมันเสียงเหี้ยอะไร
เฮ้ย เฮ้ยตรงเนี้ยยิงไปที โอ้โห
ไม่
Tiger สองตัวเลยกู
อยู่ข้างบน เหี้ยกูจะแต่ย่าวะ แต่กล้องกูซูมได้แบบว่า ชะเง้อหน้าไอ้เหี้ยไม่มองไม่เห็น
<laughs>